สวัสดีจ้าสาวๆที่หน้าตาดีทั้งหลาย รู้ใช่ไหมว่าวันนี้พวกเธอน่ะ มาทำไมกันที่นี่
เย้เชียร์ลีดเดอร์ไงคะ
ถูกต้อง ฉันน่ะคัดมาแต่คนหน้าตาดีๆ เพราะฉะนั้นทำความรู้จักกันซะ
อ๋อสวัสดีค่ะ หนูชื่อว่าเชอร์เบลนะคะ อยู่ห้องสามค่ะ ว่าไปเชียร์ลีดเดอร์มีกี่คนคะรุ่นพี่
โอ้ตอนนี้น่ะ ฉันกำลังรวบรวมคนหน้าตาดีมาอยู่ น่าจะมีผู้ชายสามคนแล้วก็ผู้หญิงสามเนี่ยแหละ เออจะว่าไปนะ ผู้หญิงมีตั้งห้าคน ไว้มาคัดเลือกกันอีกรอบแล้วกันนะ
เออพวกเธออยู่ห้องไหนกันเหรอ ฉันอยู่ห้องสามนะ ชื่อว่าเชอร์เบล ต่อแต่นี้พวกเราก็มาเป็นเพื่อนกันดีกว่านะอาสิจ๊ะฉันอยู่ห้องสองชื่อว่าบลูสกายนะ ดีใจที่เห็นพวกเธอเป็นเพื่อนกับฉัน ส่วนฉันชื่อว่าพิงเก้นะ เพราะว่าเป็นสีชมพูไงล่ะ ยินดีที่ได้รู้จัก นี่นี่ถ้าพวกเธอว่างก็ไปกินไอศครีมร้านโปรดของฉันไหมเดี๋ยวฉันเลี้ยงนะวันนี้นะบอกเลยนะว่าถ้าเราไปกินไอศครีมด้วยกันพวกเราจะต้องสนิทกันแน่เลยว่าไหม เย้เย้น่าสนใจไปกันดีกว่า
และนี่ก็คือเรื่องราวของสาวเชียร์ลีดเดอร์ พวกเราได้กลายมาเป็นเพื่อนสนิทกัน และเมื่อคนหน้าตาดีอยู่ด้วยกันแล้วล่ะก็มักจะมีคนเข้ามาชื่นชมอยู่เสมอ เอ๊ะ ดูเหมือนว่าผู้หญิงน่ะรุ่นพี่ก็จะคัดออกไม่ใช่หรอ ฉันน่ะหวังว่าพวกเราสามคนน่ะจะไปอยู่ในกองเชียร์ด้วยกันนะ เออ ต่อไปเรามาซ้อมให้หนักกันดีกว่า ว่าแต่ว่าอีกสองคนนั้นเป็นใครหรออยากรู้จัง ยังไงซะก็ไม่เท่ากับมิตรภาพพวกเราหรอกนะ แหมนั่นไงเชียร์ลีดเดอร์ที่คัดเข้ารอบสามคนน่ะพี่ อุ้ยตายรุ่นพี่คนนั้นน่ะ ตามไม่ถึงเลยนะ นี่เด็กกระโปรงอย่างพวกเธอน่ะคิดว่าจะเข้ารอบงั้นหรอฝันไปเถอะย่าเพราะว่าพวกเธอน่ะมัน ugly <laughs> อยู่ดีๆก็มีคนมาว่าให้พวกเรา นี่ เอ๊ะใครเหรอนี่เป็นใครกันน่ะพวกเราไม่เห็นรู้จักเลยทำไมต้องมาหาเรื่องพวกเราด้วย อ๋อ พี่คือคนที่เข้ามาในรอบคัดเลือกเชียร์ลีดเดอร์ใช่ปะเออน่ะสิแล้วจะทำไมฮะ
ก็
บอกไว้เลยนะว่าพวกเธอน่ะ ugly สุดๆไปเลยไม่เท่าพวกฉันหรอก
ฮะ
หน้าตาก็ดูงั้นๆแหละ ดูท่าทาง พวกเธอทั้งสามคนน่ะจะต้องถูกคัดออกสองคนต่างหากเล่า
นั่นนะสิเอองั้นก็มาดูกันหน่อยแน่
ไว้เจอกันนะจ๊ะรุ่นน้องที่น่ารังเกียจไปกันละพวกเราพิงกี้ใจเย็นๆนะ
เฮ้ย
ไม่มีอะไรหรอกนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปล่อยให้พวกนั้นมันเห่าไปเถอะหน้าเฮ้ยหน้ามันไส้
เฮ้ยนี่นี่พวกเธอได้ยินหรือเปล่าว่ารุ่นพี่ที่เป็นเชียร์ลีดเดอร์ฝ่ายชายน่ะแต่ว่าโคตรจะหล่อเลยอ่ะฉันรู้สึกว่าเขาหน้าตาดีสุดๆได้ยินมาว่ารุ่นพี่น่ะเลือกพวกผู้ชายที่แบบว่ากล้ามโตๆด้วยนะจริงเหรอนี่ไงนี่ไงพวกรุ่นพี่หน้าตาสวยๆอ่ะโอ้โหคู่กับหน้าตาดีสินะโอ้ดูท่าทางข่าวเชียร์ลีดเดอร์เนี่ยจะดังไปทั่วโรงเรียนแล้วนะฉันน่ะอยากรู้แล้วแหละว่าใครน่ะจะเป็นหนุ่มสุดฮอตแล้วก็มาเป็นเชียร์ลีดเดอร์ในแก๊งพวกเรากันนะเฮ้พวกเขากำลังเล่นดนตรีกันอยู่เลยอะฟังสิ
อ๋อโอ้ โอ้โห ดีมาก พวกเธอสามคนเป็นหนุ่มสุดฮอตในโรงเรียนนี้แล้ว เพราะฉะนั้น <laughs> ฉันขอเลือกพวกเธอเป็นเชียร์ลีดเดอร์ เอาละพวกนายชื่ออะไรกันบ้าง บอกฉันมาแล้วก็ไปเจอกันตอนเย็นนะ ช่วยไม่ได้ พวกผู้ชายในโรงเรียนนี้นะไม่มีใครเหมาะสมเท่าพวกนายแล้ว แต่ว่าผู้หญิงเนี่ยต้องคัดเลือก เออ อย่าลืมเจอกันตอนเย็นนะหนุ่มๆ แล้วก็ทำความรู้จักกันซะ
เออทุกคนผมชื่อว่าสแตมนะเอยอยากเชื่อเลยว่าฉันจะได้เป็นมือกีตาร์แล้วก็ได้ไปเป็นเชียร์ลีดเดอร์ด้วยเหรอเนี่ยเออแล้วนายที่เล่นเปียโนชื่ออะไรล่ะอ๋อผมซียูนะครับผมรู้สึกเขินๆเลยแฮะโอ้ฉันก็เขินเหมือนกันฉันชื่อว่าบุ๊กนะแปลว่าหนังสือน่ะเอาเป็นว่าเป็นเชียร์ลีดเดอร์ก็เพื่อนโรงเรียนนะจะได้เจอสาวๆสวยๆด้วยงั้นพวกเราก็ไปกันเถอะอ๋อเออไปกันดีกว่านะเราจะได้เจอสาวสวยๆแล้ว
โอ้ยใกล้จะ คัดเลือกเชียร์ลีดเดอร์เสร็จแล้วพวกเธอมาทำไมที่นี่น่ะอ๋อพวกหนูได้ยินว่ารุ่นพี่คัดเลือกผู้ชายได้แล้วนี่นะก็เลยอยากมาดูนะอ๋อดูได้นะแต่ว่าตอนเย็นฉันนัดพวกเธอกับกลุ่มผู้ชายไว้แล้วล่ะเจอกันนะแสดงว่าพวกเราจะได้เจอเด็กผู้ชายพวกนั้นเย้น่าสนใจจริงๆเลยออกมาแล้วว้าวหล่อจังเลยอะ
โอ้คนที่สองอุ้ยหล่อมาก
และก็คนที่สามชื่ออะไรหรอ
อ๋อสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีนะซียูงั้นเหรอโอ้โหหน้าตาดีหมดเลยอะเหมาะสมกับเราเชื่อมั้ยเออแต่ว่าเราอย่าไปสนใจเถอะนะพวกเราต้องรีบไปตอนเย็นกันไม่สนใจได้ไงเขาหล่อขนาดนั้นนะเย้นะสิ อะไรกันเนี่ยโอ้โหมาคบกันแล้วใช่ไหมชาวเชียร์ลีดเดอร์ทั้งหลายเอาเป็นว่านะช่วงนี้ทุกคนจะต้องมานอนที่โรงเรียนกันนะคนที่ถูกคัดเลือกไปก็คือพวกผู้ชายทั้งสามคนเลยออกมาได้แล้วซียูคนแรก
อ๋อครับผม
ส่วนคนต่อไปก็จะเป็นสแตมแล้วก็บลูคด้วยอ่านี่บลูคเองโอ้ยหล่อจังเลยย่าอ่าฟังก่อนนะแต่ในกฎข้อหนึ่งก็คือพวกเธอห้ามคบกันเป็นแฟนเข้าใจไหมอะไรอ่ะไม่เห็นแฟนเลยรุ่นพี่คนหล่อคนสวยอยู่ใกล้กันอ่ะจะไม่ให้ชอบกันเป็นไปไม่ได้หรอกนะดูพวกเขาสิหล่อชะมัดเลยไม่ได้นะแบบนี้นะฉันไม่ให้เป็นเชียร์ลีดเดอร์แน่ถ้ามีความคิดแบบนี้นะถ้าพวกเธอสนใจที่จะคบกันในกลุ่มแล้วแล้วก็พวกเธอก็จะไม่มีสมาธิในการแข่งนะเซ่เอาล่ะไว้เจอกันนะเฮ้ยฉันก็แค่พูดเล่นนะอ่ะเอ้ยหล่อจังเลยแฮะ
เอ้ยผมไม่ชอบคนที่มายุ่งกับผมครับไม่ต้องมายุ่งเอ้ยพวกเรารู้จักกันในฐานะเพื่อนๆกันดีกว่านะครับแล้วก็แก๊งทั้งหลังดีใจที่ได้รู้จักนะครับอ๋อผมสีฟ้าสวยจังเลยบลูสกายงั้นเหรอ
คนมากมายนายทักฉันงั้นเหรอ
อ๋อก็ตาคุณสวยดีนี่นาแล้วก็ผมมาทักทายให้เหมือนเพื่อนกันยังไงล่ะแล้วก็คุณชอบน้ำหอมของผมไหม
อ๋อหอมจังเลยอะฉันชื่อบลูสกายนะนายชื่อซียูใช่ไหมอะพวกเรามาเป็นเพื่อนกันเถอะ
ตายแล้ว
เฮ้ยพวกเธอเงียบไปเลยนะ <laughs> พวกเรามาทำตามกฎกันดีกว่ากฎก็คือห้ามเป็นแฟนกันในนี้ใช่ไหมล่ะเฮ้ยแหวะแหวะแหวะหน้าหมันไส้ชะมัดเลยอะเขาก็แค่ไปทักทายไม่ใช่หรอเฮ้ยนี่ขนาดยังไม่คัดเลือกทีมผู้หญิงนั่นเนี่ย <laughs> น้อยและพวกพี่หวังว่าพี่จะได้เข้ารอบกันงั้นเหรอไม่มีทางซะหรอกมันรอลุ้นกันได้เลยน้อยโอ้ยคืนนี้อากาศหนาวชะมัดเลยอยากจะว่าไปนะเมื่อตอนเย็นฉันโมโหรุ่นพี่สองคนนั่นมากเลยนะมาว่าให้พวกเราได้ยังไงกันน่ะนี่อย่าไปสนใจเขาเลยนะเราเนี่ยกลับมาโฟกัสตัวเองแล้วก็ทำให้ตัวเองมีสุขภาพดีขึ้นแล้วก็สวยขึ้นดีกว่านะเออจริงของเธอแฮะยายเชอร์เบลอ่านี่ยายบลูสกายเธอจะใช้หรือเปล่าโอ้โหอาหารสุขภาพด้วยเอาเป็นว่าฉันขอไปอาบน้ำก่อนแล้วกันนะแล้วก็ครีมพวกนี้น่ะฉันใช้ไม่ได้ฉันแพ้อ่ะเอ้าเหรอเออรีบไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวดึกมานะฉันจะหนาวยังไงล่ะโอ้ยจริงๆแล้วฉันน่ะไม่อยากกินอาหารเพื่อสุขภาพเพื่อที่จะมาเชียร์ลีดเดอร์อะไรเนี่ยนะโอ้ยท้องร้องไปหมดแล้วเนี่ยของที่ฉันชอบก็คือเค้กยังไงล่ะ
โอ้มีคนมาแถวนี้เหมือนกันเลยแฮะอ๋อบลูสกายนี่
ใครมาเฮ้ย
เออตรงนี้คือที่นอนของฉันนะเธอเข้ามาได้ยังไงหรอแล้วนั่นเธอกำลังทำอะไรอ่ะกินเค้กงั้นหรอรุ่นพี่สั่งว่าไม่ให้กินไม่ใช่หรือไง
โอ้ยแย่แล้วนายจับได้จนได้สินะนายอย่าไปบอกรุ่นพี่ได้ไหม
อืมมากินห้องผมแบบนี้นะงั้นก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำให้เธอไม่อายแล้วกันนะผมกินเป็นเพื่อน
เออกินเป็นเพื่อนงั้นเหรอแสดงว่านายจะเก็บความลับ
ครับ ผมจะเก็บความลับนี้ไว้เป็นเพื่อนยังไงล่ะรีบกินกันดีกว่านะ
โอ้เขาน่ารักจังเลยอะแบบนี้เนี่ยฉันรู้สึกปลื้มชะมัดเลย
เออแล้วก็สิ่งนี้เป็นความลับของเราสองคนแล้วผมจะไม่บอกใครพวกเรามาทำสัญญากันดีกว่านะ
และแล้วดูเหมือนว่าฉันอาจจะชอบหมอนี่เข้าให้แล้ว
โอ้ยไอเด็กสามคนนั่นนะมันจะต้องโดนไล่ออกจากเชียร์ลีดเดอร์ให้ได้
เอ๊ะดูเหมือนจะมีคนมานะ
เออรีบเข้าไปหลบกันแล้วกันนะอาจจะไม่มีใครเห็นก็ได้
เธอใจเย็นๆแล้วกันนะสักวันหนึ่งเดี๋ยวฉันจะหาทางเนี่ยจับตามองมันไว้แน่นอนพวกเราต้องฝึกให้หนักกว่าพวกมันนะถึงเราจะเป็นรุ่นพี่ที่แก่แล้วแต่ว่าเรายังสวยยังไงล่ะ ใครได้กินอะไรปะฉันว่าฉันได้กินเค้กนะมีคนมากินเค้กที่นี่หรือเปล่าเออนั่นน่ะสิ <laughs> ดมสิเนี่ยมันอยู่ตรงนี้แกเชียร์ลีดเดอร์สองคนนั้นมาทำอะไรที่นี่ฮะให้ตายแล้วรุ่นพี่มาเธอทำไมไม่ไปนอนกันมันถึงเวลานอนแล้วแบบนี้เดี๋ยวฉันหักคะแนนเลย
รุ่นพี่น่ะ
แหมดึกดื่นแบบนี้เธอจะหาอะไรกินจ้าฉันบอกแล้วไงว่าให้ diet
โอ้ยเกือบโดนจับได้แล้วแฮะโชคดีที่รุ่นพี่เข้ามาน่ะออกมาได้แล้วครับคุณบลู
ไปไปไปหรือยังอะ
โอ้ไม่ต้องตกใจนะครับโอ้โอ้
แล้วตอนนั้นฉันก็รู้เลยว่าเขาทั้งน่ารักแล้วก็แสนดีกับฉันที่หนึ่งเลย <laughs> น่ารักจัง
และเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆเราทั้งสองคนก็รู้สึกดีต่อกันซึ่งแน่นอนว่าในการคัดเลือกเชียร์ลีดเดอร์รอบนี้น่ะรุ่นพี่ต้องเคร่งครัดต่อระเบียบวินัยและกฎที่แน่นหนาที่สุดก็คือห้ามคนข้างในคบกันเป็นเด็ดขาด
โอ้ยเหนื่อยชะมัดเลยอ่ะหนึ่งสองหนึ่งสองปันปันพวกเราต้องปันปันปัน
อย่าเพิ่งเข้ามาเล่นกับฉันตอนนี้
ก็อย่างว่าในช่วงจีบใหม่ๆนะฮึบฮึบนี่ดูกล้ามผมก่อนซิถ้าไม่หันมาผมขยับเข้าไปหาเธออีกแล้วนะฮึบ
อุ้ยหมอนี่เนี่ยก็โดนจับได้หรอกโอ้ยหันมาแล้วเนี่ยน่ารักชะมัดเลยเห็นไหมฉันก็ใจอ่อนทุกทีน่ะ
ผมก็ทนความน่ารักของคุณไม่ไหวครับพวกเราจะจีบกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ
นี่สรุปนายจีบฉันจริงๆงั้นเหรอแต่ว่าห้ามให้คนอื่นจับได้ล่ะเข้าใจไหม
แอบเล่นเนียนๆดีกว่า
อืมเขินจังเลยนี่เนี่ยเหยียบเท้าเลย
โอ้ยรุ่นพี่คะฉันขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะเหนื่อยมากเลยอะเฮ้ยห้องน้ำไปทางไหนเอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ยเหยียบเท้าเบาๆสิ
ขอโทษ
เอ๊ะสองคนนี้แปลกๆนะแปลกๆแล้วแบบนี้เนี่ยฉันต้องถ่ายวิดีโอไว้โอ้โหชัดเลยสองคนนี้แอบคบกันแล้วก็แอบมีใจกันแน่ๆคราวนี้แหละมันจะต้องโดนจับแล้วก็โดนไล่ออกจากเชียร์ลีดเดอร์รีบเอาไปบอกเพื่อนฉันดีกว่า
ฮะ
จริงเหรอแกจริงนะสิแกดูสิฉันจะเปิดให้ดูนะโอ้โหก็รุ่นพี่น่ะออกกฎมาแล้วยังไงเหรอว่าห้ามคบกันในแก๊งเชียร์ลีดเดอร์เราไอ้ดีเลยสิแกวันคัดเลือกถ้ามันผ่านนะฉันก็จะเอาคลิปนี้ให้รุ่นพี่ดูเย้
โอ้ยอีกไม่กี่วันก็จะคัดเลือกทีมเชียร์ลีดเดอร์แล้วอะฉันอยากจะซื้อดอกไม้ไปให้ใครบางคนจังเอเชอร์เบลช่วยฉันเลือกหน่อยเซเออถ้าเป็นเชอร์เบลนะเชอร์เบลขอเลือกสีม่วงแล้วกันเชอร์เบลชอบสีม่วงอะแต่ยังไม่ถูกใจฉันเลยอ๋อบลูสกายเธอช่วยฉันเลือกได้ปะเอ๊ะบลูสกายเอาแต่เล่นโทรศัพท์อยู่ได้อะเอ๊ะเพื่อนถามว่าช่วยเลือกดอกไม้หน่อยได้ไหมฮะฮะอ๋อฉันมัวแต่พิมพ์แชทนะขอโทษนะเมื่อกี้เธอถามว่าให้เลือกดอกไม้ใช่ไหมฉันคิดว่าเลือกดอกสีส้มแล้วกันโหตรงที่ฉันชอบเลยพิงกี้อะชอบสีนี้พอดีว่าแต่เธอนี่รู้ใจฉันจังเลยนะบลูสกายโอ้เข้าข้างกันชะมัดเลยอะจะว่าไปบลูสกายทำอะไรนักหนาเออฉันไม่ว่างเลยอะพวกเธอเดี๋ยวนะ ฮัลโหลจ้าจ้าเดี๋ยวฉันไปตอนนี้แหละอะไรอะเล่นโทรศัพท์ทั้งวันเลยเหมือนมีแฟนเลยนะก็นั่นนะสิแต่ว่าเธอน่ะจะซื้อดอกไม้ไปให้ใครกันแน่งั้นเหรอความลับนะคนที่ฉันจะซื้อไปให้ก็คือคนที่ฉันแอบชอบและคนที่ฉันแอบชอบก็คือคนที่อยู่ในกลุ่มเชียร์ลีดเดอร์เรายังไงล่ะเฮ้ยแต่แต่แต่ว่าเฮ้ยเบาๆสิฉันไม่บอกหรอกว่าเป็นใคร
อ๋อฮัลโหลครับมาหรือยังอะ
ก็กำลังเดินอยู่นี่ไงฉันอยู่ข้างหลังนายนะหันมาสิ
เออมาพอดีเลยวันนี้น่ะเป็นวันที่ดีก็เลยคิดว่าอยากจะให้ดอกกุหลาบหนึ่งดอกเพื่อบอกอะไรบางอย่างเออผมชอบคุณมากเลยนะชอบคุณมาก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 
นี่แสดงว่าพวกเราแอบคบกันแล้วใช่ไหมแต่ว่าการคบกันของพวกเราน่ะคบไปในทางที่ดีพวกเราน่ะซ้อมลีดแล้วก็ซ้อมเชียร์ลีดเดอร์หนักขึ้นเรื่อยๆแล้วไม่นานในเย็นวันนั้นดูเหมือนว่าพิงกี้จะไปหาใครบางคน
โอ้เออใครมาเรียกดึกดื่นเนี่ยอ๋อ
นี่ซีโยช่วยออกมาหน่อยสิเร็วๆนะ
อ๋อใครมาเรียกผมดึกๆแบบนี้เนี่ยเอ๊ะนี่มันเพื่อนของบลูสกายนี่
อ๋อทำไมเหรอช่วยตามฉันมาหน่อยสิฉันมีอะไรจะให้นายด้วยแหละ
เอ๊ะให้อะไรผมงั้นเหรอเออครับ
อยู่ตรงนี้นะแล้วฉันน่ะอยากจะบอกอะไรบางอย่างดอกกุหลาบนี้ฉันก็จะให้นายฉันแอบชอบนายนะเออช่วยรับหน่อยได้ไหมอ่ะ
เออคือถ้าไม่รับก็ไม่ได้สินะแต่คือผมมีคนที่ชอบแล้วครับว่าไปผมรับไว้ก็ได้แต่ขอปฏิเสธนะคนที่ผมแอบชอบก็อยู่ในเชียร์ลีดเดอร์เนี่ยแหละซึ่งผมจะต้องขอปฏิเสธคุณจริงๆขอโทษด้วยนะ
ฮะ นายชอบใครนะ
เออบอกไม่ได้จริงๆนะแต่ว่ารับดอกไม้ไว้
เออเอาไปเถอะแต่ว่าให้ลืมไปซะว่าฉันเคยให้นายแล้วกันฉันไม่เอาแล้ว
โอ้ไม่เป็นไรนะขอโทษนะพิงกี้นะเอ๊ะแปลกจังเลยทำไมพิงกี้ได้มาสารภาพรักกับผมล่ะนี้เนี่ยต้องนัดกับบลูสกายออกมาคุยกันแล้ว โอ้จะบอกดีไหมเนาะเพื่อนของเขาเนี่ยมาบอกชอบผมเฮ้ยอุตส่าห์ว่าจะบอกโอ๊ยตื่นแล้วเหรอขอโทษที่ทำให้ตื่นนะ
โอ้นัดฉันมาทำไมเนี่ยโอ้ดอกไม้
เออตอนแรกผมว่าจะมีอะไรมาบอกคุณด้วยแต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วอ่ะ
อ๋อถ้าไม่มีอะไรบอกแต่เอาดอกไม้มาแบบนี้โอ้จะให้ฉันงั้นเหรอดอกไม้สวยจังเหมือนที่ฉันเลือกให้เพื่อนของฉันเลยอะ
เอ้าสวยแล้วไงล่ะแต่ก็ช่างมันเถอะนะ <laughs> งั้นผมเนี่ยจะเก็บเป็นความลับไว้แล้วกันนะว่าเพื่อนของเธอก็แอบชอบผม
เฮ้ยนี่ก็ถึงวันคัดเลือกแล้วนะฉันจะต้องทำให้ได้นายช่วยเป็นกำลังใจให้ฉันด้วยนะที่รักโอ๊ยดูเหมือนว่าจะมีคนมาแล้วพวกเรารีบแยกย้ายกันดีกว่า
เออเดี๋ยวคนเข้าใจผิดเนาะ
บลูสกายมาเช้าจังเลยนะเอ๊ะดอกไม้ด้านหลังนั่นอ๋อมันก็แค่เหมือนเธอน่ะอ๋องั้นหรอกเหรอรีบไปดีกว่าน่าจะคัดเลือกทีมแล้วตื่นเต้นจังเลยปะแล้วในตอนนั้นก็ถึงเวลาคัดเลือกทีมเชียร์ลีดเดอร์ดูเหมือนว่าฉันน่ะจะตื่นเต้นแล้วก็ไม่มั่นใจเลยทำไมทุกคนทำได้ดีจังฉันอยากได้กำลังใจจากใครบางคนน่ะแต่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 ดโตโตโตแดตโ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 ตเอ๊ะ นั่นแฟนของฉันกำลังมองอยู่นี่นะหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าเอ้าไม่เต้นเหรอ
โอ้ดูเหมือนที่รักของผมจะไม่มั่นใจ นี่ทางนี้สู้ๆนะ
กำลังใจมาแล้ว ขอบคุณนะ ในที่สุดฉันก็ได้รับกำลังใจจากใครบางคน พร้อมแล้ว ลีดพร้อมสามสี่สามสี่
โอ้โห ทุกคนเต้นสวยกันมากเลยนะ คิดว่าความพยายามของทุกคนเนี่ยสุดจะปึ้งเลยแหละ เอาเป็นว่าฉันเนี่ยในฐานะรุ่นพี่ขอประกาศว่าคนที่ผ่านเข้ารอบก็คือ
เออพิงกี้
แล้วก็เชอร์เบลนะ
โหพวกเราผ่านแล้วเย้
คนต่อไปก็บลูสกาย
หนูผ่าน
ส่วนคนที่ตกรอบไปก็คือพวกเธอสองคนนะเสียใจด้วย โอ้ยรุ่นพี่คะโทษนะ ถึงฉันจะเต้นไม่ดีเนี่ย แต่ว่าฉันน่ะก็ทำตามกฎนะ ซึ่งคนที่ไม่ทำตามกฎน่ะก็คือบลูสกายต่างหากจับได้แล้วสินะน่าอายชะมัดเลยอะแอบคบกันกับใครงั้นเหรอบอกฉันมาสิเปล่านะแหมก็จะปฏิเสธเนอะก็คนที่เธอคบน่ะก็คือซียูยังไงล่ะ
ฮะไม่ไม่จริงนะฉันฉันขอโทษ
นี่เธอเป็นแฟนกับซียูงั้นเหรอ เอ้าแต่ทำยังไงล่ะ ก็พวกเขาคบกันแต่ว่าซียูแล้วก็บลูสกายเต้นดีนี่นะ ไม่รู้ล่ะค่ะ รุ่นพี่จะต้องไล่บลูสกายออกจากกลุ่มซะ
รุ่นพี่คะฉันจะออกเอง
เอ๊ะออกแล้วเหรอ นายรีบไปรับผิดชอบเร็วๆนายเป็นลูกผู้ชายนะไป โอ้ยแฟนผมซวยแล้ว ผมรับผิดชอบเองครับรุ่นพี่ ผมจะออกกับเธอด้วย มันเป็นความผิดของผมเองที่ผมตามจีบเธอน่ะ แต่ว่าตอนที่ผมอยู่ในทีม ผมก็ตั้งใจซ้อมเต็มที่นะครับ
ที่รักที่รักไม่ต้องมาเข้าข้างฉันก็ได้ ฉันจะออกเองนะ
รุ่นพี่ครับ ถึงพวกเราจะคบกัน ผมจะไม่ทำให้ทีมเสียหายครับ ผมสัญญา ขอแค่โอกาสนะครับ โอ้ยเอาไงดีล่ะทีนี้น่ะ เอาเป็นว่านะฉันน่ะอาจจะต้องเก็บคนที่แบบว่าเต้นเก่งไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยว หมายความว่า ก็หมายความว่าฉันจะต้องเก็บพวกเขาสองคนนี้ไว้ บลูสกายกับซียูและส่วนเธอสองคนน่ะ ก็ออกไปเถอะแค่นี้นะจบ
เฮ้ยกฎมีไว้แหกแล้วไงนะ นี่มันน่ารังเกียจเกินไปนะ
แต่ว่าคุณต้องยอมรับสิว่าพวกเราเต้นเก่งกว่าคุณน่ะ ไปกันดีกว่าที่รัก
โอ๊ยแล้วเพื่อนของฉันล่ะจะทำยังไง
เออคือไม่กล้ามองหน้าพิงกี้เลยแฮะ
เชอเบลพิงกี้ขอโทษที่ไม่ได้บอกว่าพวกเราคบกันนะ
ไม่บอกหรือไม่อยากบอกกันแน่
รู้ไว้ด้วยว่าดอกไม้นั้นฉันก็ให้ซีโยแต่ว่าเธอดันเอาไปทำไม ขอโทษ ฉันไม่ได้บอกเธอหรอกว่าฉันเองก็ชอบซีโยเหมือนกัน <laughs> ฉันไม่น่าคบกับนายเลยนะทำยังไงดีเพื่อนก็เลิกคบฉัน
แล้วมันเป็นความผิดของที่รักงั้นเหรอ เราจะเลิกกันเพราะว่าเพื่อนนี้เหรอ ไม่เอาอะที่รักผมรักคุณมากๆเลยนะ เราทำดีที่สุดแล้ว และนี่ก็ไม่ใช่ความผิดของเธอด้วย ผมรักคุณนะต่อให้เขามาบอกชอบผมแค่ไหนเนี่ย ผมก็จะมีแค่คุณคนเดียว ขอร้องล่ะ
จริงเหรอ และตอนนั้นแฟนของฉันก็บอกว่าให้เลิกโทษตัวเองได้แล้วโอ้ยทำยังไงดีกี้ฉันคิดว่าฉันก็เห็นด้วยกับบลูสกายนะ เธอน่ะใจเย็นๆบ้าง
ก็ในเมื่อเขาไม่ใช่เนื้อคู่เธอ และบลูสกายก็ไม่รู้ว่าเธอชอบเขาด้วยนี่เอ้าตอนนั้นน่ะบลูสกายก็แค่เลือกดอกไม้ให้เธอไม่ใช่เหรอ นี่ไปตั้งสติมาซะพวกเราเป็นเพื่อนกันนะ ถ้ามีสติเมื่อไหร่ค่อยมาคุยกับฉัน
เอ้าทำไมเป็นแบบนั้นล่ะ หรือว่าคนที่ผิดก็คือฉันนะ
เอ๊ะยายนั่นอยู่ในกลุ่มเชียร์ลีดเดอร์เรานี่นะ ขอไปนั่งด้วยดีกว่า <coughs> ขอนั่งกินขนมด้วยนะ
โอ๊ยนั่น
เออเราอยู่ในกลุ่มเชียร์ลีดเดอร์เดียวกันนี่นะ ไม่ค่อยได้คุยกันเลยอะเป็นอะไรหรือเปล่า ฉันได้ยินมาว่าถ้าเครียดอะให้กินของหวานเยอะๆเลยนะ
จริงเหรอ
ไง อร่อยปะ
โอ้อร่อยจริง ๆ ด้วยแฮะ ขอบใจนายมากเลยฉันน่ะรู้สึกผิดกับเพื่อนน่ะ
อ๋อ ถ้าเป็นเรื่องเพื่อนแล้วก็ไปขอโทษสิ เธอน่ะ ทั้งน่ารัก เธอไม่เหมาะสมที่จะเสียใจหรอกนะ ไปขอโทษเพื่อนนะ
เออก็ได้ แต่ว่านายมองฉันแบบนี้หมายความว่าอะไร
Candy Pinky.